หมอความมหาชนในเบรกสุดท้ายนะครับเคสนี้เป็นหนึ่งเคสที่มีคนร้องเรียนมาผ่านรายการของเราอยากจะให้ช่วยเหลือและเป็นกระบอกเสียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมกับการไปจ้างผู้รับเหมามาก่อสร้างบ้านให้เขาปรากฏว่าผู้รับเหมารายนี้เนี่ยมาสร้างไม่ถึงอาทิตย์ครับทุกผู้ชมครับงานก็ไม่ดีวัสดุก็ไม่มีคุณภาพแถมสุดท้ายเนี่ยพอบอกให้แก้ไขงานกลับทิ้งงานไปอีกวันนี้ผู้เสียหายของเรามาเดินทางเข้าสู่รายการของเราเพื่ออยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมและอยากจะได้เงินที่วางมัดจำเอาไว้ประมาณ ห้าแสนกว่าบาทคืนจะเป็นอย่างไรในเรื่องของทางกฎหมายนะครับมาพูดคุยกันหน่อยนะครับสวัสดีแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับวันนี้ครับคุณเกียงผู้เสียหายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเกียงเล่าถึงที่มาที่ไปที่เกิดขึ้นหน่อยครับว่าเราไปรู้จักกับผู้รับเหมารายนี้ได้อย่างไรและทำไมถึงตัดสินใจที่จะจ้างเขามาทำบ้านให้เรา
ค่ะ ก็คือดูข้อมูลใน Facebook นะคะ ก็คือไปจอยในแบบ เอ่อบ้านมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งไปโพสต์ว่าบ้านของเขาสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยเข้าใจว่าเขาอะเป็นผู้รับเหมา
อืม
ก็เลยถามว่ารับสร้างบ้านที่เพชรบุรีไหม
อืม
ค่ะ เขาก็เขียนตอบกลับมาทาง Messenger อะค่ะว่าอันนี้เป็นบ้านของเขา เขาจ้างผู้รับเหมาชื่อนี้เบอร์โทรนี้ค่ะ สร้างให้เขาค่ะ แล้วเกียก็เลยถามเพิ่มว่าเป็นยังไงทำงานดีไหมมีปัญหาอะไรที่จะต้องระวังไหม
ฮะ อืม
เขาก็บอกว่าดีทำงานดี แต่ว่าช้านิดนึง เพราะว่าเขาไม่ได้มาตั้งแคมป์ที่บ้านของเขา
อืม อืม
ก็เลยอาจจะการเดินทางค่อนข้างช้าค่ะ แต่ว่าวัสดุก็ดี แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ฮะ
อย่าให้เบิกเงินก่อนเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
คือคุณเกียงเนี่ยไปเจอกับเหมือนรีวิวจาก ลูกค้าคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ก็บอกว่าโอ้โหบริษัทนี้สร้างบ้านดีมากถูกอกถูกใจคุณเกียงก็เลยทักไปถามว่าดีจริงไหมปรากฏกระแสตอบรับดีก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะจัดจ้างบริษัทเนี้ยหรือผู้รับเหมารายเนี้ยเข้ามาสร้างบ้านให้กับเราถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คุณก็ติดคุณก็ติดต่อไปทางผู้รับเหมาโดยตรงเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเขามี Facebook มีรูปแบบของการสร้างบ้านให้ดูให้เลือกไหมครับหรือมีรีวิวผลงานที่เขาสร้างบ้านให้กับลูกค้าคนอื่นให้ดูไหมฮะ
ใน Facebook ของเขาอะค่ะ จะไม่ได้เป็นรูปบ้านอะไร เป็นรูปส่วนตัวของเขา
อืม
ค่ะ แต่ว่าเขามีส่งมาในไลน์ว่าเขามีสร้างตลาด สร้างบ้าน สร้างนู้น สร้างนี้ ส่งมาเป็นรูปในไลน์
ออกคุยคือส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาในไลน์ให้คุณเกียงดูว่าเขาสามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
คุยเรื่องแบบกันเสร็จปั๊บ คุณเกียงบอกราคาบ้านที่คุณเกียงจะให้เขาสร้างเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นค่ะ
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับแล้วเสร็จปั๊บยังไงต่อเซ็นสัญญาไหมฮะ
เซ็นสัญญาค่ะ
ฮะ เซ็นสัญญาเสร็จปั๊บเขามาทำงานตามปกติไหมครับ
ก็ทำค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ดีเลย์จากที่คุยกันนิดนึงค่ะ
อ่า อืม สัญญา ตอนแรกวางเงินไว้เป็นค่ามัดจำก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
วันเซ็นสัญญาหนึ่งแสนบาทค่ะ
หนึ่งแสนบาทฮะ แล้วมีค่าอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ก็คืองวดถัดไปก็จะเป็นวันลงเสาเอกเสาโท
อ่า
ค่ะ
เขาก็มาลงให้
ก็ลงตาม
ที่เราต้องการ
กำหนดใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็มีค่าเสาเอกเสาโทอีก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยขั้นตอนในระหว่างการก่อสร้าง ที่ผู้รับเหมารายนี้เข้ามาสร้างให้เราเนี่ยคุณเกียงจ่ายไปเป็นงวดงวดถูกไหมฮะงวดงวดหลายๆงวดประมาณห้าแสนสองหมื่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ห้าแสนสองหมื่นบาทเห็นบอกว่าตั้งแต่ลงเสาเอกเสาโทก็ไม่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็คือเหล็กที่เอามาเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นตะกร้อค่ะ ขึ้นสนิมแบบเก่าสุดๆเลยอะค่ะ
อืม
เมื่อเทียบกับเหล็กใหม่ที่เขาเพิ่งเอามาส่ง
อืม
ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออบ้านเราใหม่ๆอะเราก็อยากได้ของดีๆ ทำไมมันถึงเป็นสนิมทั้งหมดเลยค่ะ เราก็เลยโทรไปหาผู้รับเหมา ตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่หน้างานเขาให้เด็กมาคุมงานอะค่ะ
อืม
เราบอกว่า เออทำไม เหล็กมันขึ้นสนิมขนาดเนี้ย อืม เราเราไม่โอเคนะอะไรเงี้ย เขาก็เลยโวยวายโวยวายนิดนึงแบบโอ๊ยพี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เออโอ๊ยอย่างงี้เดี๋ยวผมโทรไปบอกให้ลูกน้องเก็บของก่อน ดึงออกดึงออกให้หมดดึงออกให้หมดเงี้ย
ดึงออกจะเปลี่ยนใหม่หรือดึงออกจะกลับบ้านฮะ
ตอนแรก เออ ก็คือกึ่งๆเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้พูดว่าดึงออกจะไปไหนใช
เออเพราะเขาโมโหด้วยใช่ไหม่
เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่พูดดีๆก็ได้อะไรเงี้ยคือแต่นี่คือยังไม่ได้โวยวายอะไรขนาดนั้นนะคะกับของกับเงินที่เราจ่ายไปเนี่ย
เออ
เออ แล้วคุณแม่เขาก็แบบบอกว่าเอ้ยเงินของฉันดีๆอ่ะ
อืม
เงินของฉันใหม่ๆทำไมคุณเอาไปเอาเอาแบบนี้มาให้ฉันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่โอเค
อืม
ค่ะเขาบอกว่าผมผมสั่งให้ลูกน้องดึงออกหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการแล้วเกียงก็เลยถามว่าจะจัดการยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาทรายพ่นล้างให้สะอาด
ฮะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสีมาพ่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เพื่อเทลงไปก็จะไม่มีปัญหา
ปรากฏเขาก็มาทำให้แต่ทำได้เหมือนบางส่วนเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเขาทิ้งงานเลยไหมฮะ
ก็ยังค่ะยังค่ะค่ะทีนี้พอทำไปอีกพอมันมี
ยังไม่ทิ้ง
progress เรียกว่าอะไรความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะเกียงก็ไปดูอีกไปดูแล้วก็เห็นว่าเอ้ยทำไมมันดูแบบบางเสาอะ
อืม อืมอืม
ไอ้ตรงเสาบ้านเงี้ยค่ะมันจะต้องเป็นไม้แบบ
ฮะ
แต่เขาก็ไปลักไก่โดยการเอา ท่อใยหิน มาทำเป็น เสาบ้านแทน
ครับ
ซึ่งมันไม่ตรงกับแบบ
อืม
ค่ะเกียงก็เลยโทรไปบอกว่าเอ้ยนี่เสาของเราอะทำไมมันเป็นท่อ
อืม
มันต้องเป็นไม้แบบใช่ไหมตามแบบบ้านของเราอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าอ๋ออย่างนี้ก็ได้นะเพราะมันจะมีขั้นตอนคือการเขาใส่เครื่องอะไรสักเครื่องหนึ่งทำให้ ปูนอะมันไหลอย่างทั่วถึงค่ะเพราะถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ยปูนมันก็อาจจะไม่เต็มท่ออย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะเกียงก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เราไม่โอเค
อืม
เราขอให้เป็นตามแบบก็คือใช้ไม้แบบ
อืม
ค่ะแล้วก็เสาข้างล่างเสา เสาเข็ม
ครับ
กับเสาบ้านเนี่ยมันเหวี่ยงกันอย่างแรงบางอันมันไม่ตรงกันเลยอะค่ะใช่ค่ะ
มันไม่ตรงเลย คือดูแล้วเนี่ยคุณเกียงดูแล้วว่าไม่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าจะจ้างผู้รับเหมารายนี้ต่อดีไหมเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่วัสดุก่อสร้าง
ใช่
ความรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
ดูแล้วไม่มีความมั่นใจเลยครับคุณโกศลวัฒน์
ครับ
ก็เลยมีการไปแจ้งความ
ก็คือพอบอกว่าเสาบ้านอันเนี้ยก็ผิด
อ่า
แล้วเกียงอ่ะก็ถ่ายรูปไปให้วิศวกรที่ออกแบบบ้านให้เราดูเขาก็บอกว่าเสาเข็มของเราอ่ะมีสองขนาดนะ
อืม
หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสี่แต่เท่าที่ผมดูอ่ะมันเป็น
อืม
หนึ่งจุดสอง ทั้งหมด เกียงก็เลยโทรไปถามเขาว่าให้ช่วยเช็คกับหน้างานให้หน่อยว่า หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสี่ หรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าเขาเช็คแล้ว เด็กที่มาคุมงานอ่ะ เอาแบบของอีกบ้านหนึ่งอ่ะมาให้มาให้บ้านเกียง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะขอทำใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ลงเสาเข็ม
อืม
อืมค่ะ เขาก็เลยบอกว่าขอเวลา เจ็ด วันในการเคลียร์พื้นที่ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ใหม่
อืม ครับอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ที่ไปต่อไปเนี้ย
ค่ะ
ขอสอบถามนิดนึง <coughs> ตอนที่เราตกลงจ้างรายเนี้ย
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนั้นบอกว่าดูข้อมูลใน Facebook
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจเอารายนี้ ได้ตรวจสอบราคา ได้ตรวจสอบอะไรกี่ที่อย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ สาม ที่ค่ะ
ตรวจสอบสามที่ตรวจสอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างครับ
ก็ตรวจสอบราคา
ราคา
สเปควัสดุ
สเปค
ค่ะ แล้วก็ผลงาน
อ่า
อืม
ผลงานครับ
ค่ะ
ทีนี้เจ้านี้ให้ราคาถูกสุดไหมครับ
ใช่ค่ะ
ให้ราคาถูกสุดด้วย
แล้วก็สเปคของเป็นอะไรที่ถูกใจค่ะ ก็คือแบบปรับตามที่เราต้องการไม่ได้ทุกข้อ
ครับ
แต่ก็ได้ข้อที่เป็นส่วนใหญ่
อ่ะทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
คุณเกียงบอกว่าตรวจดูใน Facebook เขาแล้วหน้า Facebook เขามีรับเหมาก่อสร้างไหมครับ
ครับ
อืม ใน Facebook จะไม่มีค่ะ
ไม่มีรับเหมาก่อสร้างเลยแต่พอคุยไลน์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ ก็คือส่งใช่ค่ะ
มีส่งรูปมาให้ดู อ่า
อืม
ครับ แล้วตรงนั้นตรงนั้นยังสงสัยไหมครับว่าตกลงเขาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างจริงหรือไม่จริง
เอ่อ
ใน Facebook
คือพอดีว่าอย่างที่เรียนไปว่าเกียงอ่ะมีถามกับคนที่เขาสร้างบ้านโดยตรง คนที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าบ้านของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คือถามรายนั้น ถามรายเดียว
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ โอเค แล้วเราก็ดำเนินงานไงต่อครับ
อืม
พอเราเห็นว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำฐานรากให้ใหม่
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วมาทำไหมครับ
ไม่มาค่ะ
พอไม่มาคุณเกียงทำไงครับ
ก็คือไปแจ้งความค่ะ
แจ้งความที่ตำรวจ
ใช่ค่ะ
ตำรวจบอกว่า
ตำรวจบอกว่าเป็นคดีแพ่ง
เป็นคดีแพ่ง
ให้ใช้การลงบันทึกประจำวันแทน
นะครับ ให้การลงบันทึกประจำวันไว้
ใช่ค่ะ
ว่ามีการผิดสัญญาไม่มาทำ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ต้องให้ทนายดำเนินการต่อจากนี้
ครับ
ครับอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องของคดีความกันหน่อยเพราะว่าเห็นบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความบอกว่าเป็นคดีแพ่งอันนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นคดีแพ่งจริงไหมครับ
เอ่อ คำว่าฉ้อโกงกับคดีแพ่งเนี่ยนะครับ
อืม
มัน กับผิดสัญญาทางแพ่งมันใกล้ชิดกันมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องฟังข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป
อืม
ส่วนเรื่องนี้ นะครับถ้าจะเป็นเรื่องฉ้อโกงนั้นเนี่ยจะต้องมีการว่าหลอกลวง
อืม
นะจะต้องยืนยันว่ามีส่วนไหนที่เป็นการหลอกลวงจึงจะเป็นความผิดอาญา
อืม อืม
แต่ถ้ายังไม่มีการหลอกลวงนะครับแต่มีการเซ็นสัญญาไว้ระบุรายละเอียดไว้แล้วไม่ทำก็จะเป็นเรื่องผิดสัญญา
อันนี้จะเข้าข่ายในผิดสัญญาแพ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นเรื่องฉ้อโกงคุณเกียงจะต้องยืนยันว่าเขาหลอกตรงไหน
ฮะ ฮะ
มีการหลอกตรงไหนนะครับ
ครับ แล้วเราจะเร่งรัดที่จะคุยกับทางผู้รับเหมา กับตัวผู้เสียหาย เพื่อที่จะเอาเงินที่เราจ่ายไปเขาประมาณ ห้าแสนสอง คืนได้บ้างไหมครับ
ก็มีมีหนทางครับก็คือเอ่อไก่เกลี่ยเจรจาก่อน
ครับ อืม
ไก่เกลี่ยเจรจาแล้วถ้าไก่เกลี่ยเจรจาแล้วไม่ได้
อืม
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็คือต้องฟ้องแพ่งเพื่อให้บังคับให้ปฏิบัติตามสัญญาที่ได้เซ็นกันไว้
ครับ อืม ฮะ
นะครับทีนี้ดูข้อเท็จจริงเป็นรายๆไปครับโดยรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคำว่าหลอกลวงฉ้อโกงนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็นเส้นบางๆที่มันใกล้ชิดกับการผิดสัญญาทางแพ่งบ้าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญถ้ามีการหลอกลวงเข้าฉ้อโกง
อืม
ถ้าไม่หลอกลวงเนี่ยเป็นการทำสัญญาแล้วผิดสัญญาก็เป็นเรื่องผิดสัญญาที่ต้องฟ้องบังคับให้ทำตามสัญญากัน
แล้วอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าผู้รับเหมารายนี้เกิดไปทำแบบที่ทำกับคุณเกียงไว้หลายๆราย แล้วปรากฏว่าผู้เสียหายรวมตัวกันฟ้อง อันนี้จะเป็นฉ้อโกงได้ไหม หรือยังคงเป็นแพ่งอยู่
อาจจะเป็นไปได้ครับผมใช้คำว่าอาจจะก่อนนะ
ฮะ
คือต้องรวบรวมข้อมูลมายืนยันว่าถูกหลอก
อืม
นะทีนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยถ้าเขาจะรับแจ้งความเนี่ยคือเราต้องบอกเขาเอาหลักฐานให้เขา ให้มากกว่านี้
ครับ
ว่าเราถูกหลอกอย่างไร
อืม
นะครับถูกหลอกอย่างไรหรือว่ามีรายอื่นแล้วที่ถูกหลอกแบบนี้
อืม
เห็นไหมครับเรื่องอื่นๆที่เราเคยผ่านนะมันจะมีกลุ่มผู้เสียหายที่เขารวมตัว
ครับ
แล้วเขาแจ้งว่ามีรายใดรายหนึ่งไปหลอกลวงเขา
อืม
อ่ะเพราะอย่างนี้ชัดเจนละ โดนมาเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันและเหมือนกันเขาก็จะรวมตัวกันมาแจ้งความถ้าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดูว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงล่วงหน้านะไม่ได้ทำจริง
ครับ
อย่างนี้ก็เข้าข่ายครับเพราะฉะนั้น
อืม
กระบวนการที่จะบอกว่าฉ้อโกงหรือผิดสัญญาทางแพ่งนั้นจะต้องรวบรวมหลักฐานฝ่ายเราหน่อย
อืม
นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่คำว่าหลอกลวง
แล้วอย่างนี้เนี่ย เอ่อ หลังจากนี้นะครับ เอ่อ คุณโกศลวัฒน์มีคำแนะนำไหมครับว่าคุณเกียงควรจะทำอย่างไรต่อ
ถ้า ช่วงนี้นะครับก็คืออาจจะเข้าไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับในพื้นที่เกิดเหตุนะ
ฮะ ฮะ
เพื่อไปขอให้เขาเนี่ยเชิญเจ้าตัวเนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันก่อนมาตกลงกันซิว่าจะแก้ไขเยียวยายังไงหรือจะเลิกสัญญาจะทำต่อไหม
อืม อืม อืม
ทำต่อทำทำให้ดีทำตามสัญญาที่เขียนซื่อตรงต่อกัน
อืม
ถ้าไม่ทำจะเลิกสัญญาก็คืนเงินกัน
อืม
นะครับ เอ่อและหลังจากนั้นถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้
อืม
หรือไม่จบหรือคู่กรณีไม่ยอมไกล่เกลี่ยนะครับทางสำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเขาจะมีบริการทนายอาสาที่จะช่วยเหลือเป็นบริการทำให้ฟรีด้วย
ครับ ครับ
นะครับถ้าเราเอ่อบอกว่าเราเป็นผู้ขัดสนไม่พร้อมที่จะช่วยตัวเองได้ในทางคดีเขามีทนายอาสาทำให้ฟรีครับเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่ที่เกิดเหตุหรือที่ใกล้บ้านครับ
อืม ครับ คุณเกงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทางคดีหรือทางกฎหมายเพิ่มเติมไหมครับ อยากจะสอบถาม
ค่ะเกียงขอถามว่าอย่าง คนทั่วไปอะค่ะที่เขาก็อาจจะเจอปัญหาอย่างเกียงค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะเราจะวัดได้ยังไงว่าฉ้อโกงหรือไม่ฉ้อโกงอย่างของเกียงเนี้ยค่ะการทำงานที่ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาวัสดุที่ไม่ดีมาทำให้เกียงอย่างเงี้ยค่ะ
ฉ้อโกงหรือไม่ฉ้อโกงผมยกตัวอย่างครับ
อืม
ครับ
ถ้าไม่มีบริษัทรับงานรับเหมาอยู่จริง
อืม
แล้วมาหลอกรับงานอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเรียกว่าหลอกแล้ว
อืม อืม
นะครับเรียกว่าหลอกแล้วนี่คือตัวอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าฉ้อโกงเนี่ยต้องเอาพฤติกรรมและความจริงที่เกิดขึ้นน่ะกับเรานะ
ฮะ เออ
นะข้อมูลน่ะมาดูกันว่ายังไงถึงจะเรียกว่าหลอกลวงเราหรือไม่
ครับ ฮะ
อืม
นะครับ
แต่ได้ข่าวมาว่าเหมือนทางผู้รับเหมาบอกคุยกับพี่เกียงบอกว่าเหมือนเขาจะทำต่อให้ แต่ด้วยความที่เราเองก็ไม่มั่นใจแล้วว่าจะจะจะบ้านเราจะโอเคไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ควรจะคุยกันยังไงดี ในเมื่อคุณเกียงบอกว่าคุณเกียงเป็นคนจ่ายเงิน เขาอยากจะยกเลิกสัญญาแล้ว แล้วเอาเงินคืนจบแล้ว
ครับ
อย่างนี้สามารถทำได้ไหมฮะ
ทำได้ครับถ้าไม่ทำตามสัญญาก็ถือว่าผิดสัญญา
อ่า
เอาสัญญานำมาดูกันว่าสัญญานั้นน่ะทำงานเป็น step เป็นขั้นตอนมีระยะเวลากำหนด
ครับ
พอไม่ทำตามระยะเวลากำหนดถือว่าผิดสัญญาก็
อืม
ตัดสิครับผิดสัญญาก็แจ้งไปยกเลิกสัญญานะแล้วก็ใช้สิทธิ์ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ทุกคนนะครับไม่มีใครอยากดำเนินคดีตามกฎหมายหรอกมันปวดหัวเสียเวลา
อืม อืม อืม
นะเพราะนั้นจริงๆการหาผู้รับเหมาเนี่ยครับต้องตรวจสอบให้มาก เพราะวันนี้จริงๆแล้วสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชนนั้นนะเราได้รับเรื่องร้องเรียนทำนองนี้มากเลย
ฮะ
บางรายก็ผิดสัญญาแล้วผิดสัญญาอีกผิดสัญญาไปหลายที่เลยนะครับ
เออ
นะผิดไปเรื่อยๆถ้าผิดไปเรื่อยๆอย่างนี้พฤติกรรมอาจจะเข้าข่ายหลอกลวงก็ได้
ฮะ
เพียงแต่ว่าคนคนที่ไปจ้างเนี่ยต้องตรวจสอบประวัติ นะครับเหมือนอย่างอันนี้ในตอนต้นเนี่ยคุณเกรียงบอกว่ารายนี้น่าจะถูกสุดที่เช็คมาใช่ไหมครับ
ครับ
บางครั้งเนี่ยทุกคนก็อยากได้ของถูก
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าของถูกนั้นมันอาจจะแอบแฝงไปด้วยการซื่อตรงหรือไม่
อืม
นะเพราะว่าเราเห็นมากสุดตอนนี้คืออะไรครับซื้อของใน Facebook
อืม
เห็นแก่ของถูกแล้วเราก็ไม่ได้ของ
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง
ครับ อ่ะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายแล้วเราวันนี้เราหวังว่าจะเป็นกระบอกเสียงในการช่วยเหลือความยุติธรรมให้ได้กลับคืนมานะครับคุณเกียงครับขอบคุณคุณเกียงที่เป็นแขกรับเชิญนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับทุกผู้ชมครับติดตามได้ใหม่หมอความมหาชนเนี่ยเราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง หรือว่าใครที่อยากจะถามเรื่องของกฎหมายเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยใน Facebook หมอความมหาชนผมและคุณโกศลวัฒน์อินุจันยงนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ